ได้แล้วไปนั่งพักก่อน ห้ามวนนะครับบอกกันด้วยอย่าวน ถ้าใครวนโดนนะ ด้วยนะ
วันนี้ครับ หน้าวิวทะเลหกนะครับ บริเวณถนนสายสอง ก็มีผู้ มีจิตศรัทธานะครับใจบุญนะครับ ได้นำข้าวสารอาหารแห้งนะครับทั้งน้ำเครื่องดื่ม นะครับแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาแจก ให้แก่ คนทั่วไปนะครับ ที่ผ่านไปผ่านมานะฮะ ได้รับบริจาคครับ นะ ก็ เปรียบเสมือนโรงทานนะครับ
เอามาต่อแถวมา ปุ๊บปุ๊บมาต่อแถวนี้เลย
ยามนี้นะครับเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะครับ ทำมาหากินก็หาเงินลำบากกันนะครับ ก็ยังมีผู้มีจิตศรัทธา ใจบุญนะครับ นะได้นำอาหาร ข้าวสารนะครับ แล้วก็ไข่ นะครับมา ตั้งเป็นโรงทาน บริจาคให้แก่นะครับ ชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปที่ผ่านไปผ่านมานะครับ นะเอาไว้กินก็ได้ประทังชีวิตกันนะครับ นะไปวันๆนะครับ
ไม่ต้องวนนะครับผมจำได้ วนเลย ถ้าวนมาก็ไม่ต้องเอา หมดเลย ห้ามวนนะห้ามวนนะ
ด้านนี้ก็ มีอาหารแจกนะครับ เป็นประเภทก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ นะครับลูกชิ้นนะครับ
ของใครของใครอ่ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ประชาชนผ่านไปผ่านมาก็ มา รับบริจาคกันนะครับ ก็มีทั้ง ข้าวกล่องด้วยนะครับข้าวกล่อง นะครับ
ไม่เวียนนะคะไม่เวียนนะไม่เวียนนะคะ ค่ะเฉลี่ยกันไปค่ะไม่เวียนนะคะ รับ รับอาหารแห้งด้านนี้ค่ะมาทางด้านนี้เลยค่ะมาต่อด้านนี้นะคะรับอาหารแห้งด้านนี้ค่ะ
ก่อนเดี๋ยวเขาแจกเองครับไม่ต้องหยิบไม่ต้องหยิบรถสาวที่เขาแจกครับ
รับอาหารแห้งต่อแถวด้านนี้ค่ะ
ไม่ต้องหยิบเดี๋ยวเขาแจก ให้เป็นระเบียบหน่อยครับเป็นระเบียบหน่อยต่อยามาต่อยามา
รับอาหารแห้งมาทางนี้เลยนะคะ
เออ
นะครับ ก็นี่เป็นบริเวณอาคารชุดนะครับวิว ทะเลหกนะครับ ก็ มาจัดตั้งเป็นโรงทานนะครับบริจาค ให้แก่ ชาวบ้านทั่วไปนะครับที่ผ่านไปผ่านมา ก็มารับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งกันนะครับ
อาหารแห้งไปเข้าแถวด้านนู้นก่อนนะคะอย่าเพิ่งหยิบไปนะคะคุณพ่ออย่าเพิ่งหยิบไปค่ะอันนั้นไม่ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเย็บเดี๋ยวก็แจกเองครับไม่ต้องเย็บ แหมอยากอยู่ประเทศญี่ปุ่นจริงเลย
อาหารแห้งต่อแถวด้านนู้นนะคะ
อะไรได้ไปแล้วไม่เหรอน้ำสองขวดอ่ะ น้ำนี่ในน้ำในข้าวในน้ำครับผม ไม่ได้เนี่ยเขาแจกเขาแจกให้ ได้ไปแล้ว
ก็อาหารมีแจกแยะนะครับ หลายร้อยชุดนะครับ ในวันนี้ คนที่ได้รับแจกไปแล้วก็นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ กันไป ก็อย่าว่าครับมีอาหารประทังชีวิตไปวันๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไทยไทยช่วยไทยกันนะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับเจ้าของนะครับ มีมิตรจิตมิตรใจนะครับ
ไอ้นี่ยังไง ไอ้ไอ้ เอายายยายได้ยังเอายายทำไมสองถุงอ่ะ เอาไปคนเจ็บอีกแล้วไปให้คนเจ็บอีกแล้ว
สุดท้ายค่ะหมดแล้วนะคะเหลือแต่น้ำอย่างเดียวค่ะ